ทำไมรถถังถึงแพ้เทนชิน MUAYTHAI ECHO ย้อนมาโผล่แดนซามูไรพามาดูไฟท์คาใจรถถังใส่กับเทนชินนาสึกาวะวันนี้มาในรุ่น 126 ปอนด์น้อนยังตัวเล็ก 3 ปีที่แล้วยังเด็กอยู่โอ้โหก่อนไปดูไฟท์ขอไล่ไปรู้จักเทนชิน คนญี่ปุ่นอินพากันอวยบอกคนนี้ยอดมวยแห่งยุคกระดูกก็ไม่ธรรมดาชกคิกบ็อกซิ่งอาชีพมายังไม่แพ้ใครเจอเบอร์ใหญ่ๆมาก็มาโขโผล่มาชนะเสือคิมแวะไปที่อำนาจลื่นเริงเคยลองเชิงกับกุมารดอยกับพลอยชนะมาได้ไม่วายซ้ายซอยจุวันฉลองก็เคยมาลองแล้วแต่ไม่แคล้วเจอลูกพิสดาร back kick เข้าเต็มกระโดงคางนอนอ้างว้างกับพื้นยืนไม่ไหวแพ้น็อกไปในที่สุดจนเรื่องอุตลุดถึงหูรถถังอยากลองมาลั่นระฆังกับคนเหล็กจากแดนใต้จึงได้ย้ายครัวแล้วมานัวที่ญี่ปุ่นหยุ่นปี้มากันที่ข้อแรกไฟนี้ตกลงปลงใจใส่กันกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ต้องทิ้งศอกและบอกลาวงในสเต็ปเท้าต้องไวหมัดต้องคมเหมือนเป็นยาขมสำหรับรถถังเพราะลำพังโดนตัดอาวุธก็เสียเปรียบไป1ชุดแล้วแจวมาอีกเรื่องคือความเร็วในการออกหมัดและการเคลื่อนไหวเวลาเดินเข้าไปโดนดักต่อยพลอย